สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูจันทาบุญพืชอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องความเหมือนความแตกต่างของวิถีชีวิตนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนเคยสังเกตหรือเปล่าคะ ในแต่ละวันแต่ละชุมชนของเรา เวลาพบกัน คนหลากหลายในท้องถิ่นของเรา จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไปในการดำเนินชีวิต อย่างเช่น ที่บ้าน ที่ทำงาน และที่โรงเรียน นักเรียนคะ ประเทศไทยของเราแบ่งออกเป็นกี่ภาคคะ 6 ภาคใช่ไหมคะ 1 ภาคอะไรคะ ภาคเหนือ 2 ภาคกลาง 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4 ภาคใต้ 5 ภาคตะวันตก 6 ล่ะคะ ภาคตะวันออกนะคะ นักเรียนประเทศไทยของเราจะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ทั้งความเหมือนและความแตกต่างกันออกไปนะคะ นักเรียนคะ เรามาดูประเพณีพื้นเมืองของแต่ละภาคของประเทศไทยเราบ้างนะคะ ว่ามีประเพณีอะไรกันบ้างในแต่ละภาคนะคะ จากรูปภาพนี้นักเรียนลองดูสิคะว่าน่าจะเป็นประเพณีของภาคไหนคะ ภาคเหนือใช่ไหมคะ ภาคเหนือเป็นประเพณีสืบชะตานะคะ ประเพณีสืบชะตานี้จัดขึ้นเพื่อต่ออายุให้แก่ตนเองนะคะ รูปภาพนี้น่าจะเป็นประเพณีของภาคไหนคะ ภาคกลางใช่ไหมคะ เป็นประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งนะคะ การตักบาตรน้ำผึ้งเป็นการถวายเภสัชหรือยาแก่พระภิกษุสงฆ์นะคะ จากภาพนี้นักเรียนสวยงามมากเลยนะคะ ตื่นเต้นด้วย น่าจะเป็นประเพณีของภาคไหนคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมคะ เป็นประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ จัดขึ้นเพื่อขอฝนให้ฝนถูกต้องตามฤดูกาล จากภาพสุดท้ายนี้นักเรียนคิดว่าเป็นภาพของประเพณีทางภาคไหนคะ ภาคใต้เก่งมากเลยนะคะ เป็นประเพณีสารทเดือน10นะคะนักเรียน สารทเดือน10นี้เป็นการอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ 2. การทักทายนะคะ การทักทายก็คือการไหว้นะคะ การไหว้เป็นมารยาทไทยนะคะนักเรียนที่เป็นวัฒนธรรม การทักทายกันเวลาพบปะกัน หรือลาจากกัน การไหว้เป็นการแสดงถึงความมีสัมมาคารวะ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นอกเหนือจากการกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วยังแสดงออกถึงความหมาย การขอบคุณ และการขอโทษนะคะ การไหว้เป็นการแสดงต่อมิตรภาพ มิตรไมตรี ที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยเรานะคะ ฉะนั้นการไหว้เป็นวัฒนธรรมของไทยเรา ที่เกิดจากการนับถือพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ นักเรียนจะพบเห็นคนไทยทั้งที่บ้าน ที่โรงเรียน เวลานักเรียนมาโรงเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนพบคุณครู นักเรียนก็ทำความเคารพด้วยการยกมือไหว้ หรือกับคนในครอบครัวเราก็เช่นกันนะคะ นี้มาดูมารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่กันบ้างนะคะ นักเรียนสังเกตจากรูปภาพนะคะ เวลาเราเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ ถ้าผู้ใหญ่ยืนอยู่ เวลาเราจะเดินผ่านท่านไปนะคะ ให้เดินผ่านในระยะที่ห่างพอสมควร ในลักษณะที่สำรวม และพร้อมตัวเมื่อใกล้ถึงท่านนะคะ เป็นความเหมือนกันในทางวัฒนธรรมของคนไทยทุกภาคเลยนะคะนักเรียน เรามาดูข้อ 3 กันบ้างนะคะ ความแตกต่างในทางการปฏิบัติตนตามหลักของศาสนานะคะ ความแตกต่างในการปฏิบัติตนตามหลักศาสนา การนับถือศาสนาในประเทศไทยเรามีเสรีภาพในการนับถือศาสนา นักเรียนจะเห็นว่าเพื่อนๆของเรา บางคนที่นับถือศาสนาต่างจากเรา เช่น ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ และศาสนาพุทธนะคะ แต่ละคนก็จะมีวิธีการปฏิบัติตนตามหลักศาสนาของตนเอง ศาสนาพุทธนะคะนักเรียน ไหนนักเรียนคนไหนที่นับถือศาสนาพุทธบ้างคะ ศาสนาพุทธเขามีพิธีกรรมอะไรบ้างคะนักเรียน ทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม รักษาศีล ศาสนสถานของศาสนาพุทธคืออะไรคะนักเรียน วัดใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ศาสนาอิสลาม ไหนใครนับถือศาสนาอิสลามบ้างคะ ศาสนาอิสลามเขามีพิธีกรรมอะไรบ้างคะนักเรียน การทำละหมาดใช่ไหมคะ การทำละหมาดของศาสนาอิสลามเขาจะทำกันในวันไหนคะ วันศุกร์ใช่ไหมคะ ทำละหมาดวันละกี่เวลา 5 เวลาเก่งมากนะคะ ศาสนสถานของศาสนาอิสลามคืออะไรคะ มัสยิดใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปมาดูศาสนาคริสต์กันบ้างนะคะ ไหนใครนับถือศาสนาคริสต์บ้างคะนักเรียน ศาสนาคริสต์นะคะนักเรียนเขาจะไปโบสถ์ในวันอะไรคะ วันอาทิตย์เก่งมากค่ะ ไปเพื่อไปปฏิบัติศาสนกิจ เป็นการพัฒนาจิตใจ ศาสนสถานของศาสนาคริสต์คืออะไรคะ ได้ไหมคะ โบสถ์คริสต์ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เวลาเราต้องเข้าร่วมพิธีหรือเข้าไปในศาสนสถานของศาสนาอื่นๆนะคะนักเรียน เราต้องมีการสอบถามข้อปฏิบัติของเขาก่อน ถึงเรื่องการแต่งกาย การแสดงความเคารพศาสนสถานของศาสนานั้นๆก่อนนะคะ เพื่อให้เข้าใจ ว่าต้อง มีความสงบสำรวม เวลาเราเข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเราคนไทยเหมือนกัน แตกต่างจากการนับถือศาสนาเท่านั้นนะคะ พิธีกรรมก็จะแตกต่างกันออกไปด้วย แต่เราก็เคารพยอมรับความแตกต่างกัน ทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ ข้อ 4 นะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ สภาพภูมิอากาศที่มีความแตกต่างกันออกไป ในแต่ละภาคนะคะ มาดูนะคะ ภูมิอากาศของภาคเหนือ นักเรียนคนไหนอยู่ภาคเหนือบ้างคะ ยกมือสิคะ ช่วยตอบหน่อยได้ไหมว่า ภูมิอากาศของภาคเหนือจะมีลักษณะอย่างไร ภูมิอากาศของภาคเหนือจะมีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลใช่ไหมคะ ฤดูหนาวนี้จะมีอากาศหนาวเย็นกว่าภูมิภาคอื่นๆนะคะ ต่อไปมาดูภูมิอากาศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะคะ ไหนใครอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้าง ยกมือขึ้นสิคะ มาดูนะคะว่าภูมิอากาศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้จะมีอากาศร้อนชื้นนะคะ สลับกับแห้งแล้ง ฝนตกมีปริมาณไม่มากนักนะคะ มาดูภูมิอากาศทางภาคกลางกันบ้างนะคะ ไหนใครอยู่ภาคกลางบ้างคะ บอกหน่อยสิคะว่าภูมิอากาศทางภาคกลางเป็นอย่างไรบ้างคะ ฝนตก ปานกลางใช่ไหมคะ และก็สลับกับฤดูแล้ง อากาศชุ่มชื้นใช่ไหมคะ เนื่องจากอยู่ใกล้อะไรคะ อยู่ใกล้ทะเลใช่ไหมคะ เก่งมากนะคะ ต่อไปเรามาดูภูมิอากาศของทางภาคใต้กันบ้างนะคะ ไหนใครอยู่ทางภาคใต้บ้างคะนักเรียน ช่วยตอบหน่อยสิคะว่าเขามีลักษณะภูมิอากาศเหมือนภาคอื่นๆไหมคะ มาดูนะคะว่าภาคใต้นี้จะมีฝนตกชุกตลอดทั้งปีนะคะ และเป็นภาคที่มีฝนตกมากที่สุด มี2ฤดูนะคะ และฤดูที่ไม่มีก็คือฤดูหนาว ฤดูที่มีคือฤดูอะไรคะ ฤดูร้อนกับฤดูฝนใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าลักษณะความเป็นอยู่ของคนไทยในแต่ละภาคนะคะ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ทำให้เกิดความแตกต่างกันในชุมชน มีปัจจัยอะไรกันบ้างคะนักเรียน เกิดจากการนับถือศาสนาใช่ไหมคะ ความเชื่อ พิธีกรรม และการปฏิบัติตนตามหลักศาสนาของตนเองใช่ไหมคะ เกิดจากสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ได้แก่อะไรคะนักเรียน ภูมิอากาศ ภูมิประเทศ ทรัพยากรทางธรรมชาติใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ความเป็นอยู่ของคนในแต่ละท้องถิ่นที่มีความแตกต่างกันนะคะ แตกต่างทางขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นมาช้านาน สภาพภูมิอากาศก็ทำให้แตกต่างกันนะคะ เช่น ภาคกลาง มีแม่น้ำ มีประเพณีแข่งเรือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแห้งแล้ง มีประเพณีแห่นางแมว บุญบั้งไฟเพื่อขอฝนนะคะ ภาคตะวันออกอย่างเช่นวิ่งควายของจังหวัดชลบุรี ความเป็นอยู่ก็ต่างกันนะคะ การแต่งกาย การละเล่น ประเพณี ความหลากหลายของคนในแต่ละชุมชนนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ คุณค่าของวัฒนธรรมในชุมชนนะคะ ที่ทำให้แต่ละชุมชนมีความแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับ 1. วัฒนธรรม ทำให้เกิดการดำเนินชีวิต ให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข 2. วัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ในท้องถิ่น เช่น การแต่งกาย การใช้ภาษาถิ่น การรับประทานอาหารนะคะ 3. วัฒนธรรมสร้างความเป็นเอกลักษณ์อันหนึ่งอันเดียวกันในชุมชนนะคะ 4. วัฒนธรรมสร้างความภาคภูมิใจของตนเอง อย่างเช่น การถนอมอาหาร การใช้ยาสมุนไพรรักษาโรคนะคะ นักเรียนคะ เรามาดูสาเหตุที่ทำให้วัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นแตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอที่จะตอบได้ไหมคะว่าทำไมแต่ละท้องถิ่นจึงมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไป 1. ขึ้นอยู่กับอะไรคะ ความหลากหลายทางเชื้อชาติใช่ไหมคะ เพราะคนไทยเรามีเชื้อชาติหลายเชื้อชาติใช่ไหมคะ ข้อ 2 ตอบสิคะ ขึ้นอยู่กับอะไรคะ ความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ใช่ไหมคะ เพราะประเทศไทยเราแบ่งออกเป็น 6 ภาค ลักษณะภูมิศาสตร์ในแต่ละภาคมันแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ 3. ขึ้นอยู่กับอะไรคะ รูปแบบการดำเนินชีวิตทางเศรษฐกิจใช่ไหมคะ เศรษฐกิจในแต่ละภาคจะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ไอ้นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้วัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นแตกต่างกันออกไปนะคะ ช่วงกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ เรามาช่วยกันตอบคำถามพร้อมๆกันนะคะนักเรียน ข้อ 1 ข้อใดเป็นประเพณีของทางภาคเหนือคะ กอไก่ ประเพณีตักบาตรน้ำผึ้ง ขอไข่ ประเพณีสืบชะตาทางภาคเหนือนะคะ 1 2 3 ตอบเลยค่ะ ประเพณีสืบชะตาใช่ไหมคะ จัดขึ้นเพื่อต่ออายุให้แก่ตนเองใช่ไหมคะ ข้อ 2 ประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นของภาคไหนคะนักเรียน ช่วยกันตอบนะคะกอไก่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอไข่ภาคกลาง ของภาคไหนคะนักเรียน 1 2 3 ตอบเลยค่ะกอไก่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะว่าจัดขึ้นตามฤดูกาล เพราะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นภาคที่มีอากาศแห้งแล้ง เมื่อจุดบุญบั้งไฟไปแล้วทำให้เกิดฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ตามความเชื่อของคนในแต่ละภาคนะคะ เก่งมากค่ะ ข้อ 3 การทำละหมาดวันละ 5 เวลา เป็นการปฏิบัติตนของศาสนาใดคะนักเรียนกอไก่ศาสนาอิสลาม ขอไข่ศาสนาพุทธ 1 2 3 ตอบเลยค่ะ ศาสนาอิสลามเพราะเป็นพิธีกรรมของเขานะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ ภาคใดของประเทศไทยที่มีฤดูร้อนและฤดูฝนมี2ฤดู ภาคไหนคะ ภาคกอไก่ภาคกลาง ขอไข่ภาคใต้ ภาคไหนคะมี2ฤดู 1 2 3 ตอบเลยค่ะ ภาคใต้นะคะ ไม่มีฤดูอะไรคะนักเรียน เขาไม่มีฤดูหนาวใช่ไหมคะ ข้อ 5 นะคะ ข้อใดเป็นภูมิอากาศของภาคเหนือ กอไก่ อากาศร้อนชื้น สลับแห้งแล้ง ขอไข่ อากาศหนาวเย็นกว่าภูมิภาคอื่นๆ ข้อไหนคะ 1 2 3 ตอบเลยค่ะ ข้อขอไข่ อากาศหนาวเย็นกว่าภูมิภาคอื่นๆ เราจะสังเกตเห็นว่าเวลาถึงฤดูหนาวภาคที่หนาวมากที่สุดก็คือภาคเหนือนะคะ ต่อไปข้อ 6 ข้อใดเป็นวัฒนธรรมไทย กอไก่การจับมือ ขอไข่การไหว้ 1 2 3 ตอบเลยค่ะ การไหว้นะคะ เพราะการไหว้เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเรานะคะ ข้อ 7 ประเพณีวิ่งควาย จัดขึ้นที่จังหวัดใดคะนักเรียนกอไก่จังหวัดตราด ขอไข่จังหวัดชลบุรี ให้เวลานะคะ 1 2 3 ตอบเลยค่ะ ขอไข่จังหวัดชลบุรีนะคะ เพราะว่าเป็นประเพณีของทางภาคตะวันออกนะคะ ต่อไปข้อ 8 นะคะ ประเพณีสารทเดือน 10 เป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับสิ่งใดคะกอไก่การอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอไข่ การถวายเภสัชหรือยาแด่พระสงฆ์ ให้เวลาคิดนะคะ 1 2 3 ตอบเลยค่ะ ข้อกอไก่การอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ เป็นประเพณีที่สำคัญทางภาคใต้นะคะนักเรียน นักเรียนคะ หลังจากเรียนจบแล้วนะคะ เรามาสรุปเนื้อหาพร้อมๆกันนะคะ เรื่องความเหมือนความแตกต่างของวิถีชีวิตนะคะ ประเทศไทยของเราแบ่งออกเป็น 6 ภาคนะคะ แต่ละภาคจะมีความเหมือนความแตกต่างของวิถีชีวิตดังนี้นะคะ เกิดจากปัจจัยหลายอย่างด้วยกัน จากการนับถือพระพุทธศาสนา หรือศาสนาอื่นๆ ความเชื่อ พิธีกรรมในการปฏิบัติ สภาพสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ ได้แก่ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ และความเป็นอยู่ของแต่ละชุมชน แต่ละท้องถิ่น มีความแตกต่างกันทางขนบธรรมเนียมประเพณี มีผลทำให้เกิดการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ นักเรียนคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมทำใบกิจกรรมส่งคุณครูด้วยนะคะ ส่งตามวันเวลาที่ทางโรงเรียนกำหนดให้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ